ผลสำรวจออกมานะครับบอกว่าผู้บริหารในไทยกว่า 90% ยอมจ้างเด็กจบใหม่ที่ใช้ AI เป็นมากกว่าพนักงานที่มีประสบการณ์แล้ว แต่ว่าใช้ AI ไม่เป็นนะครับ แต่มันก็มีเรื่องที่น่าสับสนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผู้บริหารไทยกว่าเกินครึ่งเนี่ยยังไม่มีแผนในการนำ AI มาใช้ในองค์กรอย่างจริงจังเลย สรุปแล้วเขาคิดยังไงกันแน่ แล้วองค์กรต่างๆ เขาจะเอา AI มาใช้จริงหรือเปล่า ติดตามได้กับ Tech Trend ใน EP นี้ครับ ปี 2024 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีของ AI เลยก็ว่าได้นะครับ ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยหันมาใช้ Generative AI มากขึ้น โดยเฉพาะผลสำรวจของ Microsoft นะครับที่เขาออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนใช้ Generative AI ทำงานกันทั่วโลกเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาแล้ว และล่าสุดนะครับ Microsoft ได้ร่วมมือกับ LinkedIn ในการทำวิจัย Work Trend Index 2024 เพื่อที่จะดูว่า AI จะเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน รวมถึงตลาดแรงงานในวงกว้างมากน้อยแค่ไหน ผ่านการสำรวจผู้บริหารและพนักงานทั่วโลกกว่า 31,000 คนใน 31 ประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยครับ โดยพบว่ามีคนนำ Generative AI มาใช้งานกันเยอะขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่ม AI Power Users หรือว่าคนที่ใช้งาน AI ระดับสูง ที่มักจะนำ AI มาปรับเปลี่ยนการทำงานในแต่ละวัน แล้วก็ยังลดเวลาทำงานลงได้วันละ 30 นาที หรือเฉลี่ย 10 ชั่วโมงต่อเดือน ซึ่ง AI Power Users ในบ้านเรากว่า 86% นะครับ ก็เริ่มต้นแล้วก็จบวันทำงานด้วยการใช้ AI เช่นกัน ดูเหมือนว่าตอนนี้ทักษะ AI กำลังเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับคนทำงานแล้วใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในตลาดแรงงานไทย แล้วก็ถึงระดับโลกกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ซึ่งผลสำรวจจาก Work Trend Index 2024 นะครับเขาก็พบว่าผู้บริหารไทยกว่า 91% เนี่ยเห็นว่าต้องเอา AI มาใช้ในองค์กรแล้ว เพราะว่าจะสามารถทำให้สู้ได้ในการแข่งขันตลาดที่ดุเดือดต่อเนื่อง ฟังขนาดนี้แล้วนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยใครที่ยังใช้ AI ไม่เป็น หรือว่าไม่มีทักษะในด้าน AI เนี่ยก็คงหางานยากขึ้นใช่ไหมล่ะครับ อย่างในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครบน LinkedIn เนี่ยที่มีการระบุถึงทักษะเกี่ยวกับ AI จะมีผู้สมัครเพิ่มขึ้นถึง 17% เลยทีเดียว ส่วนช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับสมาชิก LinkedIn ทั่วโลกเนี่ยใส่ทักษะการใช้ AI อย่าง ChatGPT แล้วก็ Copilot ในโปรไฟล์ของตัวเองมากขึ้นถึง 142 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งแนวโน้มทั้งหมดนี้นะครับก็สอดคล้องกับรายงาน AI Jobs Barometer 2024 ของ PwC ที่พบว่าความต้องการพนักงานที่ผ่านการรองรับด้าน AI เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว ก่อนที่จะมี ChatGPT แล้วก็ Generative AI Model อื่นๆ ด้วยซ้ำ ส่วนปัจจุบันนะครับงานที่ต้องใช้ทักษะ AI ระดับเชี่ยวชาญเนี่ยเติบโตกว่างานอื่นๆ รวมกัน 3.5 เท่าเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าทั้งผู้บริหารแล้วก็พนักงานในไทยส่วนใหญ่เนี่ยหันมาใช้ AI กันมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าผลสำรวจจาก Microsoft และ LinkedIn เนี่ยผู้บริหารในไทยกว่า 64% นะครับยังมีความกังวลว่าบริษัทยังไม่มีแผนในการนำ AI มาใช้รวมถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนด้วย ซึ่งเหตุผลหลักๆนะครับที่องค์กรไทยยังไม่ตัดสินใจนำ AI มาใช้อย่างจริงจัง ถึงแม้ว่าความสนใจเนี่ยมีการเติบโตขึ้นต่อเนื่องนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นหลักๆได้ 3 ข้อดังนี้ครับ ข้อที่1นะครับผู้บริหารหลายคนเขามองว่า AI ลงทุนไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับเม็ดเงินหรือเปล่า มันจะมีทั้งผลลัพธ์แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จาก AI มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าการลงทุนใน AI เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับ ทั้งการ train ฮาร์ดแวร์รวมไปถึงทรัพยากรอื่นๆด้วยเหมือนกัน ส่วนข้อที่2นะครับก็คือความเสี่ยงในการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของบริษัทออกไปนั่นเองนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่า large language models เนี่ยอาจจะมีการใส่ข้อมูลส่วนตัวลงไป โดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับทำให้หลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะถ้าเราเอา AI มาใช้แล้วเนี่ยมันจะเอาข้อมูลของเราไปเผยแพร่ที่อื่นอีกหรือเปล่า และถึงแม้ว่ายังไม่มีการตัดสินใจก็ตามนะครับ แต่ว่าพนักงานในไทยส่วนใหญ่ก็ใช้ AI โดยไม่รอมาตรการของบริษัทแล้ว จนเกิดเทรนด์ Bring Your Own AI ในทุกกลุ่มพนักงาน เช่นการใช้ ChatGPT นั่นเองนะครับ ซึ่งอาจเปิดเผยข้อมูลลับของบริษัท แล้วก็ข้อมูลลูกค้าโดยไม่ได้ตั้งใจ เสี่ยงต่อการรั่วไหลของข้อมูลเป็นอย่างมาก แล้วก็อาจจะละเมิดนโยบายความเป็นส่วนตัวของบริษัทด้วยเหมือนกัน และข้อสุดท้ายนะครับ เรายังขาดความรู้ด้าน AI มากนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะชอบพูดว่า AI อย่างนู้น AI อย่างนี้ AI มันทำไมอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีชุดความรู้มากพอนะครับที่จะสามารถนำมาใช้ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง จากเหตุผลทั้งหมดนี้นะครับ Tech Trend ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณธนวัฒน์สุธรรมพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Microsoft ประเทศไทยนะครับ และเขาเนี่ยก็ได้พูดไว้น่าสนใจมากๆ ดังนี้ครับ ปัญหาของประเทศไทยก็คือความแพร่หลายของทักษะด้าน AI ที่ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกนะครับ ถึงแม้ว่าแนวโน้มความสนใจเนี่ยมันจะเติบโตมากขึ้นก็ตาม แต่ว่าองค์กรไทยส่วนใหญ่ก็ยังไม่กล้านำ AI มาใช้งานจริงจังในองค์กร เพราะว่ายังขาดความรู้แล้วก็ความเข้าใจ รวมถึงวัฒนธรรมขององค์กรที่มอง AI ในหลายมิติทำให้ยังไม่มีการตกลงถึงแนวทางอย่างชัดเจนนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่องค์กรต้องทำนะครับก็คือให้พนักงานทุกคนเนี่ยร่วมกันตั้งทิศทางแล้วก็กำหนดเป้าหมายการใช้งาน AI โดยการนำ AI เนี่ยมาใช้งานให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ช่วยของเรานะครับ แล้วก็ยังจะต้องมีการ train การฝึก skill AI แล้วก็มีทักษะมีเครื่องมือ AI ที่มีประสิทธิภาพด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลเนี่ยหลุดออกไปได้นั่นเองครับ จากทั้งหมดนี้นะครับก็เห็นได้เลยว่า AI ในยุคนี้เนี่ยมันกำลังยกระดับทักษะการทำงานของคนรุ่นใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพ ลดอุปสรรค รวมถึงการตรวจสอบต่างๆเนี่ยที่ทำให้เราสามารถทำงานได้มีคุณภาพมากขึ้น และในเวลาเดียวกันนะครับ องค์กรเนี่ยก็ต้องมีวิสัยทัศน์ มีการวางแผนจุดยืนรวมถึงตั้งเป้าหมายในการนำ AI มาใช้อย่างจริงจัง แล้วก็จะต้องมีการ train พนักงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่ทำให้การทำงานร่วมกับ AI มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับที่คุณธนวัฒน์บอกนะครับว่าเรานำ AI มาเป็นผู้ช่วย ไม่ได้เอาเขามาแทนมนุษย์อย่างจริงจังนั่นเองนะครับ และทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้าง มีองค์กรไหนไหมที่เอา AI มาใช้งานแล้ว สามารถเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็สามารถแชร์คลิปนี้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับบูมแล้วก็ทีมงาน Spotlight ไม่แน่เราอาจจะมี AI มาใช้งานด้วยเหมือนกัน